What will your last ten years look like?
สุขภาพคุณว่าเวลาที่ดีที่สุดในการดูแลสุขภาพคือเมื่อไหร่คะ วันนี้ไหมหรือพรุ่งนี้ หรือจริงๆมันต้องสิบยี่สิบปีที่แล้วแล้วถูกไหมมันถึงเป็นที่มาที่ทำไมเราต้องมาดูว่าสิบปีสุดท้ายเป็นยังไง เพราะสถานการณ์ในปัจจุบันนะทุกคน คุณว่าคนเสียชีวิตจากโรคร้ายแรงต่างๆเยอะไหมเช่นอันเนี้ยหลอดเลือดหัวใจตีบสมองอัมพฤกษ์อัมพาตใครบ้างที่มีคนรู้จักเสียชีวิตจากโรคนี้ เยอะเลยเนาะนี่สิบห้าล้านคนนะ หรือเนี่ยเบาหวานเนี่ย หนึ่งจุดห้า ล้านคนสมองเสื่อมมะเร็งปอดปอดอุดกั้นเรื้อรังระบบหายใจเอาเป็นว่าเนี่ย หนึ่งชั่วโมงเนี่ยเดี๋ยวเราคุยกันจะมีคนเสียชีวิตละสามสิบเจ็ดคน เยอะไหมคะ เยอะมากนะและจริงๆอันเนี้ยเป็นข้อมูลตั้งแต่ปี สองห้าห้าเก้าในปัจจุบันคุณว่าเพิ่มขึ้นหรือน้อยลงคะ จริงๆเราเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นคนเสียชีวิตมากขึ้นแล้วคุณว่าคนที่แบบป่วยแล้วยังไม่เสียชีวิตก็เยอะขึ้นไหม ใครบ้างที่เห็นวิวัฒนาการของคนเป็นแบบนี้ค่ะ จากแบบเฮ้ยเรายังเห็นเพื่อนข้างๆก่อนหน้านี้ตอนเขาเข้ามาเริ่มงานเขายังผอมอยู่เลยเธอ <laughs> พอไปเรื่อยๆเห็นเขาเป็นอย่างนี้ปะ มีนะแบบเอ้าเธอไปบางคนนึกว่ามีน้องไม่ใช่นะอย่าไปแซวเขาแบบนั้นนะแต่เราเห็นไหมเห็นภาพของคนที่มีวิวัฒนาการของของความอ้วนที่มากขึ้นไหมคะ เยอะขึ้นคนเสียชีวิตก็เยอะขึ้นคนป่วยก็เยอะขึ้น คือเรื่องของสุขภาพอ่ะมันเหมือนแบบมันเหมือนต้นไม้อ่ะมันเหมือนแบบเรามักจะเห็นแต่ ข้างบนกิ่งก้านของต้นไม้ที่มีคนป่วยเช่นเป็นโรคหัวใจเป็นเบาหวานเป็นโรคอ้วนอะไรก็ตามนะในหลายๆครั้งอะค่ะ การรักษาทางการแพทย์อะก็อาจจะมาจากการตัดกิ่งก้านของมันออกแต่คุณว่าถ้าตัดออกหรือผ่าตัดออกมันยังเกิดขึ้นใหม่ไหม เกิดขึ้นใหม่ไหมเกิดขึ้นเพราะว่าปัญหามันอยู่ที่รากอะค่ะถ้าเป็นต้นไม้ก็คืออย่างเงี้ยผลไม่ผลไม่ดีเปลี่ยนผลก็ยังเหมือนเดิมใช่ไหมไปกินโรคอื่นก็ยังเหมือนเดิมเพราะอะไรรากมีปัญหาเหมือนกันนะคะในร่างกายเราอะค่ะ คือถ้าไปแก้ที่ปลายเหตุอะค่ะ มันก็ไม่ได้แก้มันก็แบบยังคงเกิดขึ้นไงเพราะมันมีปัญหาต้นเหตุที่เกิดขึ้นเรื่อยๆถูกไหมคะดังนั้นเองเนี่ยปัญหาต้นเหตุที่สำคัญเลยอะค่ะของเรื่องสุขภาพหรือการเสียชีวิตที่เมื่อกี้เปิดให้ดูไปก็คือเรื่องของภาวะดื้ออินซูลินภาวะดื้ออินซูลินก็คือการที่ที่อินซูลินจริงๆมันเป็นฮอร์โมนที่จัดการกับน้ำตาลถูกไหมแต่เนื่องจากความที่เราเป็นคนที่อาจจะกินน้ำตาลเยอะกินอาหารที่มีคาร์โบไฮเดรตเยอะ กินถี่กินบ่อยอย่างเงี้ยค่ะก็เลยทำให้อินซูลินไม่สามารถจัดการน้ำตาลได้ดีก็เลยทำให้เกิดภาวะดื้ออินซูลินแล้วพอดื้ออินซูลินปุ๊บเกิดอะไรขึ้นคะทุกคนมันก็เลยทำให้เกิดโรคต่างๆตามใครบ้างที่รู้จักคนที่เป็นสิบสามโรคนี้มาเชื่อเลยทุกคนยกมือค้างอะเมื่อกี้ถูกไหมแล้วคุณรู้ไหมว่าปัญหาหลักๆมันคือภาวะดื้ออินซูลิน และถ้าวันนี้เราสามารถ ช่วยคนที่เป็นเหล่านี้ได้ค่ะโดยการแก้ที่รากของมันนะคะแก้ที่ภาวะดื้ออินซูลินแล้วทำให้ โรคร้ายแรงต่างๆเนี่ยเรารักษาได้เราป้องกันได้คุณว่าดีไหมคะ ดีไหมดีมากๆเลยเนาะสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตคนก็คือสุขภาพวันนี้ถ้าเราช่วย เรื่องสุขภาพของคนได้เราก็ช่วยชีวิตเขาได้ถูกไหมมันเป็นที่มานี่แหละค่ะทำไมถึงเป็น Save Ten เป็น Save Ten ก็คือเหมือนกับเราช่วยคนสิบคนอะช่วยคนสิบคนให้สุขภาพดีขึ้นนะคะ มือให้กับคลิปนี้หน่อยดีไหมคะแล้วก็ปรบมือให้กับคนในคลิปด้วยแล้วก็ปรบมือให้กับคนที่ชวนคนในคลิปด้วยดีไหมคะ คือคนในคลิปเนี่ยเขาก็คือคนที่ได้รับการช่วยเหลือ คือก่อนหน้านี้เขามีภาพ before ใช่ไหมเขาก็คือเพื่อนๆเราเนี่ยค่ะใน ซี เอส เอส ที่ก่อนหน้านี้สุขภาพอาจจะ ไม่ได้ดีมากหรือด้วยหลากหลากหลายเหตุผลเนาะ ได้มาดูแลสุขภาพอย่างเมื่อกี้รวมๆกันเนี่ยเป็นร้อยๆคนมาก็เป็นหนึ่งในนั้นนะมาอยู่ตรงนี้นะคะทุกคนอาจจะแต่อาจจะจำเราไม่ได้ <laughs> ประมาณนี้นะ เนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็สุขภาพดีขึ้นได้ดังนั้นเนี่ยถ้าโปรเจกต์นี้ให้ทำให้คุณสุขภาพดีด้วยแล้วก็ช่วยส่งต่อให้คนด้วยก็เป็นเรื่องดีถูกไหมคะเนาะมาก็เป็นหนึ่งในนั้นนะคะที่ได้รับการช่วยเหลือหลายๆคนชอบทักมาว่าเป็นหมอหรือเปล่า คือต้องพูดอย่างนี้นะคะมาไม่ใช่เป็นหมอนะมาไม่ได้เป็นหมอนะคะแต่ที่มาแชร์สุขภาพเนี่ยต้องบอกอย่างนี้ไม่ได้เป็นหมอแต่เป็นห่วง เป็นห่วงเพราะอะไรเพราะเรามาจากคนที่ ต้องบอกเลยถ้าไม่มีคนไปแชร์เรานะ ถ้าเมื่อสมัยก่อนคือแบบเรายังคงเป็นพนักงานประจำที่ทำงานนะสมัยก่อนมาทรงเนี้ยค่ะ มีใครที่ยังไม่ได้กินข้าวไหมคะ <laughs> กินข้าวไม่ลงไม่ใช่แต่ก่อนเนี่ยเบอร์นี้เลยอ่ะคิดดูดิอ้วนกว่านี้เป็นอ้วนกับเวอร์ชันปัจจุบันเป็นสิบสิบกิโลด้านซ้ายนี่คือยาที่กินอยู่ทั้งหมดนะคะ บ่อยๆอ้วนไมเกรนภูมิแพ้ท้องผูกเป็นริดสีดวงอีก แต่ในปัจจุบันค่ะด้วยการมาดูแลสุขภาพเนี่ยค่ะทำให้ฝั่งซ้ายเนี่ยค่ะยาทั้งหมดเนี่ยหายหมดเลยอะค่ะ หายหมดเลยค่ะแล้วเวอร์ชันก็เนี่ย ผอมลงไปเป็นสิบโลใช่ไหมคะผลเลือด ผลเลือดก็คือออกมาอยู่ในเกณฑ์ที่ดีถ้าอยู่ในห้องนี้ถ้าแบบใครเคยฟังเรื่องค่า ไอ อาร์ กับค่า ซี วี อาร์ ใช่ไหมคะความเสี่ยงต่อดื้ออินซูลินหรือความเสี่ยงต่อโรคหัวใจและหลอดเลือดอะค่ะเอาไตรกลีเซอไรด์หารไขมันดีใช่ไหมออกมามาได้ ศูนย์จุดเจ็ด ก็อยู่โซนเขียวหรือเอาความเสี่ยงโรคหัวใจและหลอดเลือดก็คือเอาตัว แอล ดี แอล คือไขมันเลวหารด้วยไขมันดีใช่ไหมคะก็ออกมาก็คืออยู่โซนเขียว ถ้าตับค่าไตตรวจมาในในระยะเวลานานเนาะก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะคะทั้งผลเลือดรวมไปถึงค่าไตค่าตับตรวจไฟโบสแกนก็เป็นสิ่งที่ดีก็เป็นคนที่ใช้ชีวิตแบบปกติอะไม่ได้ไประวังอะไรมากแต่ก็ไม่ได้ไปกินถาโถมนะคะแต่ว่าก็คือแบบมีความรู้ด้วยแล้วก็ใช้ผลิตภัณฑ์ในการดูแล แบบก็เป็นหนึ่งคนที่เข้ามาดูแลสุขภาพได้เรียนรู้แล้วก็ได้ดูแลสุขภาพตัวเองแล้วก็ได้ส่งต่อแล้วเราก็รู้สึกดีมากๆที่เราได้ช่วยเซฟคน